สวัสดีครับ Thailander เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้น่าจะ quarantine กันอยู่บ้านนะครับผมทาง Thailander เราก็เลยจะมีคอนเทนต์ที่เราสามารถที่จะทำได้ที่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูซีรีส์หรือว่าการดูหนังสั่งอาหารบน Grab มารีวิวอะไรประมาณนี้นะครับผมที่ผ่านมานะผมก็ได้ทำซีรีส์ที่ผมชอบบน Netflix ทางเราก็ได้ทำสิบซีรีส์ที่ชอบบน Netflix วันนี้นะครับจะเป็น สิบ หนังบน Netflix ที่ผมแนะนำทุกคนดูนะครับวิดีโอนี้ครับหนังทุกเรื่องที่พูดถึงจะไม่มีสปอยเลอร์ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่าอยากให้ Thailander ทำคอนเทนต์อะไรบ้างในช่วง quarantine ถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยกับ สิบ หนัง Netflix ที่ผมแนะนำหนังเรื่องแรกคือหนังเรื่อง Once Upon a Time in Hollywood นะครับผมหนังเรื่องนี้กำกับโดย Quentin Tarantino นะครับผมถ้าเกิดใครเคยดูหนัง Quentin Tarantino ไม่ว่าจะเป็น Pulp Fiction Reservoir Dogs Inglourious Basterds นะครับผม Kill Bill แล้วหนังอีกหลาย ๆ เรื่องเลยจะรู้เลยว่าหนังเขาเนี่ยเป็นสนุกบ้าฮา crazy อารมณ์ทุกอย่างผสมเข้าไปหมดเลยนะครับผมแล้วเรื่องนี้ก็ไม่แตกต่างเลยแล้วเรื่องนี้สนุกมากตลกมากบ้ามาก crazy มากฮามากนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญ dialogue ของเรื่องนี้ดีสุดๆเลยนะครับเรื่องนี้นำแสดงโดยลีโอนาร์โดกับแบรดพิตต์ลีโอนาร์โดเนี่ยเล่นเป็นนักแสดงในยุคของ hollywood ปี หนึ่งเก้าหกเก้าเนี่ยแล้วก็เหมือนกับแบบชีวิตเขาเนี่ยเริ่มไม่ค่อยดังแล้วนะครับผมจากเมื่อก่อนที่เป็นพระเอกก็ค่อยตกลงมาเริ่มเป็นตัวร้ายในซีรีส์ต่างๆนะครับผมแล้วก็คนที่เป็นสตันท์แมนของเขาเล่นโดยแบรดพิตต์เนี่ยสองคนนี้นะครับอยู่ด้วยกันเนี่ยแบบโอ้โห chemistry การพูดคุยกันอะไรเงี้ยดีมากๆเลย และเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันทำจากคล้ายๆกับเหตุการณ์จริงนะครับผมลีโอนาร์โดไม่ได้เล่นเป็นนักแสดงที่เป็นคนจริงครับผมแต่เหมือนกับคนที่เข้าฉากเนี่ยหรือว่าคนที่เจอในหนังเนี่ยมันเป็นคนจริง อย่างเช่นบรูซลีก็มาโผล่ในหนังนี้ไม่ใช่บรูซลีจริงๆนะแต่คนที่แสดงเป็นบรูซลีก็มาโผล่อะไรเงี้ยก็จะมีฉากตลกๆต่างๆนะครับผมเราได้เห็นการถ่ายทำของหนัง hollywood ปี หนึ่งเก้าหกเก้า ว่ามันเป็นยังไงนะครับบางช็อตอย่างเงี้ยคือชีวิตจริงแล้วเนี่ยอย่างเช่น The Great Escape ตัวละครลีโอนาร์โดไม่ได้เล่นนะครับผมแต่เขาทำเหมือนกับว่าตัวละครลีโอนาร์โดเล่นแล้วก็ถ่ายใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วบางทีเราได้เห็นเลยว่าเวลาเขาถ่ายหนังเป็นยังไงนะครับผมผมว่าหนังเรื่องนี้สนุกมากตลกมากแล้วใครที่ชอบหนังนะครับผมห้ามพลาดหนังเรื่อง Once Upon a Time in Hollywood เด็ดขาดเลย ผมขอบอกไว้ก่อนนิดนึงนะครับว่าก่อนที่เราไปดูหนังเรื่องนี้นะครับผมมันจะมีเหตุการณ์อันนึงที่สำคัญมากกับหนังเรื่องนี้นั่นคือการฆาตกรคนหนึ่งชื่อ Charles Manson แล้วก็นักแสดง hollywood ชื่อ Sharon Tate นะครับผมซึ่งทั้งสองคนจะมีบทบาทค่อนข้างสำคัญในเรื่องนี้ลองไปศึกษาดูว่าชีวิตจริงเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเวลาเราดูหนังเราจะได้เข้าใจหนังมากขึ้นนะครับก็ลองไป Google Charles Manson กับ Sharon Tate นะครับผมก่อนที่ดูหนังเรื่อง Once Upon a Time in Hollywood เรื่องต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับ A Quiet Place A Quiet Place เนี่ยเป็น Sci-fi thriller นะครับผมเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่มาบนโลกนี้ แล้วก็พยายามจะแบบฆ่าคนให้หมดเลย วิธีที่เอเลี่ยนพวกนี้หรือสัตว์ประหลาดพวกนี้นะครับผมฆ่าคนเนี่ยโดยใช้เสียง ถ้าเราพูดหรือว่าเราทำเสียงดังปั๊บเอเลี่ยนจะรู้ว่าเราอยู่ไหน แล้วก็หลังจากนั้นแบบฆ่าเราเลย ผมใช้คำว่าเอเลี่ยนเพราะในเรื่องนี้เขาไม่ได้บอกว่ามันคือสัตว์ประหลาดหรือเอเลี่ยนนะครับก็คือสัตว์ประหลาดหรือเอเลี่ยนอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็เกี่ยวกับครอบครัวที่เขามีลูกคนหนึ่งเป็นใบ้แล้วเลยต้องคุยกันทางภาษาใบ้เขาเลยสามารถที่จะอยู่รอดได้ แล้วก็เกี่ยวกับการอยู่รอดของครอบครัวนี้ที่ห้ามส่งเสียงเลยนะครับเราจะมีเหตุการณ์อันนึงที่เกิดขึ้นประมาณกลางเรื่องแล้วมันโอ้โหมันตื่นเต้นมันลุ้นมากเลย ถ้าเกิดใครชอบหนังแบบเอเลี่ยนหรือสัตว์ประหลาดแบบสู้กับมนุษย์อะไรประมาณนี้นะครับที่แบบตื่นเต้นมากๆเลยก็ห้ามพลาด A Quiet Place นะครับเรื่องต่อไปนะครับ The Martian อันนี้นำแสดงโดย Matt Damon โอ้โหหนังเรื่องนี้นะครับสนุกมากๆเลย หนังเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ทางพืชนะครับคนหนึ่งที่ไปติดบนดาวอังคารอยู่คนเดียวเลย ไปติดยังไงเดี๋ยวลองไปดูเองนะครับผมหนังเรื่องนี้คล้ายๆกับเอา Castaway แต่แทนที่แบบใน Castaway ทอมแฮงค์ติดบนเกาะใช่ไหมครับอันนี้คือเหมือนกับ Matt Damon ไปติดบนดาวอังคารอยู่คนเดียวแล้วก็จะอยู่รอดยังไงนะครับผมได้อ่านหนังสือก่อนที่ผมดูหนังเรื่องนี้ แล้วก็หลายคนบอกว่าทั้งหนังสือทั้งหนังเนี่ยเหตุการณ์แต่ละอย่างที่เกิดขึ้นได้เนี่ยมันเหมือนจริงมากมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับผมหนังนี้มันไม่ได้เป็นหนังแบบเครียดมากๆนะเป็นหนังออกสนุกมากกว่านะครับเพราะว่าวิธีที่แมตต์เดมอนเล่นมันเล่นสนุกเล่นฮาเล่นมันนะครับผมถ้าใครชอบหนังเกี่ยวกับการอยู่รอดนะครับผมแล้วเกี่ยวกับอวกาศต้องห้ามพลาดเลยนะครับผม The Martian หนังต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับ Triple Frontier เรื่องนี้เป็นหนัง Netflix Original ไหมครับหนัง Netflix ทำโดยตรงเลยนะครับผมหนังเรื่องนี้สนุกมากเป็นหนังคล้ายๆกับหนังสงคราม ผสมกับหนังปล้นแบงก์เกี่ยวกับทหารหน่วยรบพิเศษที่แบบบางคนเบื่อในการทำงานแล้วไม่อยากเป็นทหารแล้ว แต่ไม่มีตังค์ทำยังไงดี ก็เลยคิดจะว่าจะไปปล้นคนขายยาเสพติดที่อเมริกาใต้นะครับผมแล้วก็เราจะเห็นว่าเขาจะทำอะไรแต่ละอย่าง แล้วก็วางแผนแล้วก็หลังจากนั้นแผนทุกอย่างเหมือนพังหมดตลอดเวลาแล้วก็วิธีที่ต้องแก้ปัญหานะครับผมเรื่องนี้ก็ลุ้นตลอดเวลาเลยทุกวินาทีนะครับเขาจะมีปัญหาที่เขาจะต้องแบบว่าแก้ให้ได้นะครับผมถ้าใครชอบหนังที่แบบยิงยิงมันๆแล้วก็ต้องแบบมาปล้นกันด้วยนะครับต้องห้ามพลาดเลยนะครับ Triple Frontier ครับหนังต่อไปนะครับผม The Irishman ครับ The Irishman เนี่ยเป็นหนังของ Martin Scorsese ถ้าใครรู้จัก Martin Scorsese จะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ทำหนังเกี่ยวกับมาเฟียได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น A Goodfellas หรือว่า Casino หนังก็จะแบบอลังการมากๆเลย หนังเรื่องนี้ก็เหมือนกันครับอลังการมากๆเลย หนังเรื่องนี้เกี่ยวกับชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่ในเรื่องเขาใช้คำว่าทาสีบ้านฮะทาสีบ้านคืออะไรนั่นมันเป็นสแลงของมาเฟียหมายความว่าคนทาสีบ้านเนี่ยก็คือมือปืนสังหาร เพราะทำไมล่ะครับเวลาเรายิงคนปั๊บเลือดมันจะไปกระเด็นที่กำแพงแล้วก็มันก็จะกลายเป็นบ้านสีแดงไปนักสังหารก็เลยมีชื่อว่าหรือนามว่าคนทาสีบ้านนะครับผมนักสังหารคนนี้นะครับผมเล่นโดยโรเบิร์ต เดเนโรทั้งชีวิตของเขาเลยว่าสิ่งที่เขาทำนะครับผมมาร์ติน สกอร์เซซีก็ได้เอ่ยว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเล่าของตัวละครของ โรเบิร์ต ดิเนโรทุกอย่างเนี่ยเคยเกิดขึ้นจริงๆกับเขานะครับก็ค่อนข้างที่จะอลังการมากแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นถ้าใครชอบหนังมาเฟียนะครับผมแต่ขอเตือนก่อนหนังเรื่องนี้ยาวมากๆน่าจะประมาณสามชั่วโมงกว่านะครับผมถ้าเกิดดูก็น่าจะเพลิดเพลินไปเลยนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกเตรียมพร้อมหนังยาวมากๆแต่ก็คือมันมากๆเลยนั่นก็คือ The Irishman ครับเราลองมาเปลี่ยนอารมณ์นะครับผมแนะนำหนังแบบบูบูมันๆนะครับลองมาแนะนำหนังดราม่ากันบ้างเรื่องที่ผมจะแนะนำเรื่องต่อไปก็คือ A Marriage Story นะครับเรื่องนี้ก็เป็นหนังของ Netflix Original เหมือนกันเรื่องนี้เกี่ยวกับสิ่งง่ายๆเลยนั่นก็คือสามีภรรยาสองคนที่มีลูกแล้วแล้วตอนนี้จะหย่ากันแล้วเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในการหย่ากันผมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยดีตรงที่ว่าทุกอย่างมันเหมือนจริงมากนะครับนักแสดงนำสองคนก็คือ Adam Driver นะครับผม Kylo Ren จาก Star Wars แล้วก็ Scarlett Johansson นะครับผมทั้งสองคนเป็นนักแสดงดังมากอย่างเช่น Scarlett Johansson ก็เป็น Black Widow ใน The Avengers นะครับแต่ในเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าเขาเล่นกันดีมากๆเลยนะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราไม่ได้เห็น Adam Driver กับ Scarlett Johansson เราเห็นผัวเมียสองคนที่เหมือนกับมีปัญหากันจริงๆทะเลาะกันจริงๆแล้วอยากหย่ากันแต่พร้อมๆก็ยังมีความรักเหลือให้กันแล้วก็ยังอยากให้ลูกเขามีความสุขนะครับผมมันดูแล้วเป็นหนังที่เรียบง่ายนะแต่เป็นหนังที่ทำดีแล้วแล้วมันไม่ได้เป็นหนังที่แบบเวลานักแสดงอยากเล่นหนังที่แบบชิงออสการ์เขาจะตะโกนกันดังๆอันนี้แบบนิ่งๆนะแล้วก็เวลาเขาโมโหจริงๆเวลาเขาต้องตะโกนอ่ะมันเหมือนกับเราช็อกไปเลยอ่ะนะครับผมบอกเลยว่าบทบาทเรื่องนี้ดีมากการแสดงเรื่องนี้ของ Adam Driver และ Scarlett Johansson เยี่ยมมากๆถ้าใครอยากได้หนังดราม่าที่เหมือนจริงจริงๆเลยนะครับขอแนะนำหนังเรื่อง A Marriage Story ครับหนังต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับผมเป็น Netflix Original เหมือนกันแต่เรื่องนี้นะครับผมมาจากบทประพันธ์ของ Stephen King ชื่อว่า Gerald's Game ครับ Gerald's Game เกี่ยวกับสามีภรรยาที่เหมือนกับเริ่มเบื่อชีวิตการแต่งงานแล้วก็เลยเหมือนกับหนีออกไปต่างจังหวัดเพื่อจะไปมีแบบการพักผ่อนแบบตื่นเต้นหน่อยใช่ไหมครับผมเหมือนกับทำให้แบบการแต่งงานเขาแบบเหมือนกับมีไฟอีกรอบหนึ่งเขาก็เลยเหมือนกับมีเล่นเกมเซ็กๆหน่อยๆแล้วก็ผู้ชายเนี่ยก็คือดันเอาผู้หญิงอะไปใส่กุญแจมือแล้วทิ้งไว้บนเตียงเพื่อจะให้มันแบบตื่นเต้นใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ชายตายแล้วผู้หญิงจะทำยังไงเขาจะอยู่ยังไงเขาถูกมัดกุญแจมือไว้บนเตียงเขาจะออกมายังไงไม่มีใครมาช่วยมันเหมือนกับเป็นการอยู่รอดของผู้หญิงทั้งจิตใจแล้วร่างกายจะอยู่รอดยังไงได้ถ้าเกิดเราถูกมัดอยู่อย่างนี้นะครับเรื่องนี้ออกจะเป็นแนวน่ากลัวนิดนึงสยองนิดนึงนะแต่ก็จะมีความเป็นแฟนตาซีหน่อยเพราะว่าคนเขียนก็คือสตีเฟนคิงนะครับผมถ้าใครชอบหนังแนวแบบผีๆหน่อยๆแต่ไม่ถึงกับผีมากนะครับผมแต่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยก็ลองไปดู Gerald's Game ครับเรื่องต่อไปที่จะแนะนำนะครับอาจจะเป็นหนังผีที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับหรือว่าซีรีส์หนังผีที่ผมชอบมากที่สุดเลยนั่นก็คือ The Conjuring ครับ The Conjuring นะครับผมทีมงานได้บอกว่าเกี่ยวกับเหตุการณ์จริงนะครับผมของสามีภรรยาสองคนที่เป็นนักล่าผีนะครับผมแล้วในเรื่องนี้เหมือนกับมีบ้านที่ผีสิงแล้วก็สามีภรรยาต้องมาช่วยครอบครัวนี้ที่แบบอุ้ยมีเด็กเยอะไปหมดเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังผีที่ผมว่าทำดีมากๆเลยมันดีตรงที่ว่าเวลาเราดูหนังผีเนี่ยมันมักจะมีพวก jump scare ที่แบบเฮ้ยเสียงดังๆอ๋อมีแมวอยู่ด้านนี้เฮ้ยเสียงดังๆอ๋อมีคนเปิดตู้เย็นแต่เรื่องนี้นะครับทุกครั้งที่เราตกใจเราตกใจเพราะมันมีอะไรน่ากลัวจริงๆเลยนะครับผมนอกจากที่ทำให้หนังน่ากลัวมากๆแล้วบรรยากาศน่ากลัวแล้วอีกอย่างที่เขาทำได้ดีมากคือมีหลากหลายอารมณ์มีทั้งดราม่ามีความเศร้า มีความตลกแอบอยู่ด้วยนะครับ มันมีอารมณ์ที่ค่อนข้างครบมากเลย ถ้าเกิดใครอยากได้หนังผีที่ถือว่าทำดีจริงๆนะครับผมห้ามพลาด The Conjuring และผมรู้สึกว่าภาค สอง เนี่ยก็ดีมากๆเหมือนกัน อาจจะไม่ได้อยู่บน Netflix นะครับผม แต่ไปลองหาดูนะครับ ทั้งภาค หนึ่ง อยู่บน Netflix และภาค สอง ที่ไม่ได้อยู่บน Netflix ครับ แล้วหนังสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับผมเรื่อง Bird Box ครับ ใครที่ดู A Quiet Place แล้วนะครับผมแล้วรู้สึกว่าอยากได้หนังแนวนี้อีกนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือหนังเรื่อง Bird Box ใน A Quiet Place เนี่ยเอเลี่ยนจะใช้เสียงใช่ไหมครับผม ซึ่งพระเอกทุกคนต้องเงียบไปหมดเลย ห้ามใช้ปากห้ามส่งเสียง แต่ในเรื่อง Bird Box สัตว์ประหลาดถ้าเกิดเราเห็นมันเราจะเหมือนกับหลอนแล้วก็ฆ่าตัวตาย หมายความว่าตัวละครทุกตัวในเรื่องนี้นำแสดงโดย Sandra Bullock นะครับผมต้องปิดตาตลอดเวลา แล้วในเรื่องนะครับผมตัวละครต้องหนีให้ได้เขาจะหนียังไงโดยที่ปิดตาอยู่นะครับผมต้องใช้หูต้องฟังเสียงดีๆนะครับผมแล้วสมมติว่าจะหนีจะขับรถหนีเราจะขับรถหนียังไง ถ้าเกิดเราไม่สามารถใช้สายตาเรามองได้นะครับก็เป็นหนังผจญภัย adventure เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่สมมติว่าเรามองไม่เห็นเราจะหนีสัตว์ประหลาดยังไงนะครับก็สนุกมากเลย ถ้าเกิดใครชอบ A Quiet Place แล้วก็แนะนำหนังเรื่อง Bird Box เหมือนกันนะครับเป็น Netflix Original เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดระหว่างวิดีโอได้เสียง นี่คือเสียงแมวนะครับ เมื่อกี้ผมปล่อยเขาออกมานะครับเขาก็กระโดดเล่นทุกที่เลย ผมก็เลยเอาเขาไปเก็บไว้ในห้องนู้นนะตอนนี้เขาพยายามจะข่วนประตูออกมาขอโทษด้วยละกันถ้าเกิดเสียงมันจะดังหน่อย เป็นยังไงบ้างครับ สิบ หนังที่ผมแนะนำบน Netflix ขาดเรื่องอะไรบ้างครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยใน list ผมนะโอ้โหมีหนังเกิน สิบ อีกเยอะเลย ถ้าเกิดอยากให้ผมทำอีกนะครับผมทิ้งคอมเมนต์ข้างล่างว่าอยากให้แดนแนะนำอีก สิบ เรื่องบน Netflix หรือว่าอยากให้ทาราแนะนำหนังบน Netflix หรือว่าอยากได้คอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคขอให้ทุกคนปลอดภัยช่วง quarantine นะครับผมขอให้ทุกคนแข็งแรงสุขภาพดีๆนะครับผมเราจะได้สู้โควิด สิบเก้า ได้นะครับเจอกันคราวหน้ากับ Thailander ครับบ๊ายบายครับ